Half Thai Irish.
HalfThai Irish.
Half Thai Irish.
<laughs>
สวัสดีค่ะทุกคนคะ มาพบกับ Half Thai Irish กันในเวลา เจ็ดโมงเช้าแบบนี้ทุกๆวันนะคะ วันนี้ไม่ได้พาเด็กๆออกไปเที่ยวที่ไหนค่ะ ก็อยู่บ้านกันค่ะ ส่วนคุณแม่ก็ทำความสะอาดบ้านล้างถ้วยล้างจานเหมือนในทุกๆวันนะคะ นึกคอนเทนต์ขึ้นได้ก็เลยอยากจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เครื่องล้างจานนะคะ เพราะว่าที่เมืองไทยของเรานะคะยังไม่ได้ใช้เครื่องล้างจานเป็นที่แพร่หลายกันค่ะ เมื่อก่อนก็เคยสงสัยนะคะว่าไอ้เครื่องล้างจานเนี่ยมันจะล้างจานได้สะอาดเหมือนกับที่เราล้างด้วยมือของเราหรือเปล่านะคะ ตอบได้เลยค่ะว่าสะอาดค่ะ เพราะนอกจากที่จะใช้น้ำยาหรือว่าสิ่งที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาให้เราใช้ควบคู่กับเครื่องล้างจานนะคะ ก็ตัวเครื่องล้างจานเองเนี่ยจะใช้ทั้งน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นนะคะ คือตัวมันเองเนี่ยมันจะใช้น้ำเย็นล้างทำความสะอาดออกก่อน แล้วหลังจากนั้นก็จะใช้น้ำร้อนนะคะ เพื่อที่จะล้างคราบไขมันต่างๆ จากนั้นมันก็จะใช้น้ำยาที่เราใส่ลงไปเนี่ยแหละค่ะ ก็จะมีน้ำยาในส่วนของล้างเอ่อพวกคราบสกปรกต่างๆนะคะ ให้มันหลุดออกจากจาน หรือว่าช้อนส้อมของเราเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะมีน้ำยาอีกตัวนึงค่ะ จะเป็นพวกน้ำยาที่เกี่ยวกับล้างแก้วหรือว่าล้างเซรามิกนะคะ ให้มีเกิดความเงางามค่ะ หลายคนก็อาจจะสงสัยอีกนะคะว่า เอ๊ะ ล้างด้วยความร้อนน้ำร้อนแล้วเนี่ย พวกจานเอ่อพลาสติกไอ้พวกนี้จะสามารถใส่ได้ไหม ได้นะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องดูด้วยค่ะว่ามันจะมีตัวอักษรกำกับที่จานค่ะว่าสามารถใส่ในเครื่องล้างจานได้ด้วยหรือเปล่าค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่ไม่ได้นะคะ เอาลงไปมันก็เบี้ยวบูดออกมาค่ะ จริงๆแล้วพวกหม้อหรือว่ากระทะก็สามารถที่จะใส่เข้าไปในเครื่องล้างจานได้นะคะ แต่ว่าเล็กตัดสินใจที่จะล้างเองค่ะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันเปลืองเนื้อที่ข้างในนะคะ แทนที่เราจะได้วางจานเยอะๆ มันก็ต้องไปเสีย เอ่อพื้นที่ในการวางหม้อ แล้วก็กระทะพวกนี้ค่ะ ก็เลย แล้วอีกอย่างหนึ่งอาหารไทยเนี่ยเราใช้พวกหม้อพวกกระทะเยอะมาก ก็เลยล้างเองค่ะ แล้วก็มีดด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนเขียงหรือว่าตะหลิวที่เราใช้เป็นแบบไม้นะคะ ไม่แนะนำว่าให้เอาเข้าในเครื่องล้างจานค่ะ เพราะว่าเวลาทำไปนานๆแล้วเนี่ย ไอ้ตัวไม้ที่เขาเชื่อมต่อด้วยกาวเนี่ยค่ะ มันก็อาจจะหลุดออกจากกันได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ล้างมือดีที่สุดค่ะ ข้อดีของการใช้เครื่องล้างจานนะคะก็คือมันก็ช่วยให้เราเอ่อทุ่นระยะเวลาในการทำงานของเราไปด้วยค่ะไม่ต้องเอ่อเสียเวลาในการล้างจานนานๆนะคะแต่ข้อเสียมันก็คือว่ามันล้างนานค่ะกว่าจะได้ใช้จานนี่ก็เอ่อประมาณชั่วโมงกว่าๆเลยค่ะกว่ามันจะล้างเสร็จนะคะสาระเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องล้างจานก็มีมาเล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้ค่ะ
ลูกชายอยู่ในสภาพนี้ ฮัลโหล <laughs> หลับค่ะ ตะเลียโตนแต่ลูกคอย <laughs> ไม่ได้ไปโรงเรียนเลย <laughs> เมื่อเช้าตัวร้อนเป็นไข้
ท่านอนให้ใหม่ ให้เป็นท่านี้เหรอลูก หมามีไม่ได้เอามือขึ้นให้ด้วยนะ โอ้ยแขนไหม เล่นแดงเบิด <laughs> นอนทับคางตัวเอง
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการของ HalfThai Irish มาโดยตลอดนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง HalfThai Irish ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ